มันไปที่หนึ่งกับบ่หอย
ครับกับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินอาหารเช้าครับผมข้าวง่ายครับผม ก็มี นั่นน่ะปิ้งปลาบ่ครับ
ปิ้งปลาตำบักหุ่งตำบักทั่ว
ครับ ซุปหน่อไม้
ตำบักแตง
ตำบักแตงครับ
ซุปหน่อไม้
ผักกะ
สะเดาผักกะหล่ำห่อ
มากับคุณแม่จ้า
ครับผม
ทุกๆแนวสวัสดีจ้า
มื้อนี้
ครับผม
อืมมากินน้ำลูก
ก่อนจะไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปในได้อจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนัวๆไปนำกันเลยจ้ะเบิ่งอันเสียงนกเสียงอันไหนรู้จักพี่น้อง
ครับทั้งนกทั้งไก่
เสียงนกเสียงนั่นหลาย
ครับ
เสียงนกเสียงกา
คนบ้านนอกเขาก็จังซี่ล่ะเนาะ
ครับ
ก็ต้องมีไก่มีกามีนกมีหนู
ข้าวเช้าจ้ะพี่น้อง ข้าวเช้ากันจ้ามาซุปหน่อไม้แซ่บๆไปเลยจ้ะ ผักสะเดาก็จะขมอยู่เนาะ ไก่ก็อยากกินน้ำข้น
ไก่ก็หลายครับ
เสียงนก
ไก่มันกินน้ำเจ้าของ ลงทงลงทาก็ไปบ่ได้มีแต่เขาแต่น้ำเขาเจ้าเขาน้ำปัง
สดน้ำตำหมักแตงมั้งจ้ะ ตำหมักตัวตำหมักแตงร่วมกัน
ตำใส่กันเลยครับ
อืม แซ่บเนาะ
กินพากันกิน
เครื่องบะแม่อืม
แม่มามานั่นดอกแม่มาบ่ต่อยดอกเฮ็ด
เรื่องกองเข่าจ้ะ
เจ้าของพื้นบ้านเฮาเหรอจ้า อืม ซุปบักหน่อไม้
ครับ
แม่แล้วก็กินเผ็ดน้ำอะไรหรอกจ้ะ
อาหารพื้นบ้าน
กระเพาะ
ก็เป็นกระเพาะโรคกระเพาะจ้ะ อร่อยไหมครับ
แซ่บอยู่ครับ
ปิ้งปลาดุก เขากินได้แต่ปิ้งปลากับปิ้งไก่จ้ะแม่ อืม ผักสะเดานี่ต้องกินกับป่นเนาะ
สะเดาหวาน
กับปนปนกับปนกับแจ่ว
อืม
มาป่นกับแจ่วกับลาบนั่นน่ะ
กับป่นเป็นสันจ้ะ ค่อยสิแซ่บ อืมเสียงนก
น้องนกกระไรครับพี่น้อง
นกจิบนกจ๋ามาหากินข้าวยามมื้อเช้าน้ำเหล้าคนน่ะ ออกมา
นกอันนี้แม่อยู่ต้นลำไยเห็นไหมหน้าบ้านแอปเปิลจ้ะมันเห็นห้างอยู่นะแม่เนาะ
อืมห้างต้น
อยู่หน้าบ้านก็เป็นให้หน้าเขาเจ้ามันจะหน้าปังครับพี่น้อง
ส้มโอ
แซ่บปะตำอันนี้แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่ครับ
สดกินรส
อืม แต่สมัยแม่นั่นเอาพริกกับมัน พริกกับมันตอนมันนี่ซ้ำกันเด้กิน ผู้มื้อละเฒ่ามาเป็นโรคกระเพาะโอ้ยกินยากย่านหลายกินย่านบักพริก
แต่ผมบ่เคยกินไปด้วยกันก็ว่านะ
อืม แต่กี้โอ้ยภาษาหยังแข็งแรงดีๆตำสูเนี่ย ซ้ำลูกซ้ำเต้านี่ได้เฮ็ดเวียกกุนกุน บ่ได้เกี่ยงฮอด พ่อซ้ำ
สดตำบักแตงก่อนจ้ะพี่น้อง
แซ่บดีอยู่ครับแต่บ่แกง
เกิดอะไรนี่
ครับ
อืม
อืมอยู่เอา
อืม
อืมมานั่งอย่างนอก
นับเติมไปถึงจ้ะ เอาใส่ขึ้นอันนี้แล้ว
แล้ว
ใส่ไก่ ปิ้งไว้จนเหี่ยวหมดจ้ะ
หรือไฟก็หด
อืม
หรือไฟมันหด
อืมตำบักทั่วอัน ปิ้งปลาดุกเข้ากันครับน้องจ้ะ อืมกลางปักมือ
อืมฮ้อนๆแห้งดีแล้ว
เป็นตำบักหุ่งปิ้งไก่นึง
แม่ต้องให้
อืม มันเข้ากันดีนึงตัว
ปิ้งไก่ก็ถือกันดีคือกัน
แก้วก็ไม่มีหรอกพี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บอยู่เนาะ
ยำแก้วก็แล้วก็คือก็แก้วว่างยำก็บ่แหลก อืม ของให้เราเฮากับป้องกันเด้ นก
นก
หากินข้าวให้เรา
หากินข้าว โอ้ย พี่น้องมักจั่งซี้ มักเสียงนกเสียงไก่
ครับแม่นอยู่
มันก็คือธรรมชาติ
เราอยู่บ้านนอกอิหยังมันก็หลายไก่กาหน้าห้อง
ว่ามันธรรมชาติดีกว่า
นกหนูปูปีมันหลายน่ะบ้านนอกเฮามันมันต้นไม้ต้นหลายๆ
มักแอปเปิลติดทุ่งนา ก็เลยหลายนำแม่เนาะ
อืม อืม จับน้ำสายไฟนี่
มันหน้าบ้านเป็นไร่นาหมดเลยครับ
อืมผักกะหล่ำ ไม่กินเหรอ คะอืม <laughs> แซ่บเหรอ
อืมใช่ แม่พ่อได้ไหม
อิ่มแล้วบ่
อืมอืม
อืม
ก็เลย
แม่เราอิ่มแล้วจ้ะเราสิไปกินน้ำแล้วจ้ะ แอปเปิลกับแม่เตยกับกินกันต่อจ้ะ
ทำนี่ละ
อืม
กินข้าว
มาเข้าไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวของ
แม่ยิ้มแล้วครับ พี่น้อง
แล้วกินข้าวบ่หลายจ้ะแล้วเป็นโรคกระเพาะไหมจ้ะ ซุปหน่อไม้แซ่บบ่
ครับครับ
อืมเสียงนกเขาซะว่า หลานน้อยก็นอนอยู่ข้างๆเนี่ยจ้ะนอนหลับ
มันได้ยินเสียง หลานนอนหลับครับพี่น้อง
เพิ่นหลับเลยบ่ได้ยินเสียงเพิ่น กินหางมันจ้ะคือแซ่บ ไม่กินผักสะเดาหรอคะ
บอกครับ
แม่เตือนแล้วว่ามากินเผ็ดกับขมกับบ่มักจ้ะ ก็แอปเปิลก็มักกินอยู่จ้ะ รสตำบักแตง นึกว่าเอื้อยจะกินน้ำจามมันตำบักลายเนาะเจ้าของ
มันปล่อยเป็นตัด <coughs> ตัดขาครับพี่น้อง การมีของเขา
อืมก็ ห้องดังคักเนาะ นกก็ได้
ครับ ตัวใหม่อยู่ห้องแห้ง
อืมห้องแห้ง
น้องน้องสูปีคนผู้มือคนบ่ใครขาใครแก่มันหลาย
คนบ่กินบ่นกกระจอก
กินกินแต่มันห่างบ่คือแต่เขา
บางคนก็กินเนาะ
เห็น
เก่าที่กี้ดอก เก่า
แต่ก่อนกินดีเนาะนกกระจอกเนาะ
เฮ็ดมันยาก
อยู่บ้านเพิ่นเอาไปอ้อมอยู่
เอาไปปิ้งมาหยังเนาะมันก็กินข้าวกินหยังมันแซ่บบ่
ปิ้ง เป็นยาก็ เจ้าบินปิ้งเขาจะไปทอดเขาเจ้าบอกเขายาให้ไก่มันก็ดีนะเด้
ฉันกินนกอัน อิหยังบ่อยู่อั่น ตอนไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาเนาะ นกอันนั้นไหมเจ้าของ เพิ่นขายตัวละยี่สิบห้าบาท
นกเห็นแซวบ่
อืม
นกกระจาบ
นก
นกพิราบบ่นกหยัง
นี่ล่ะนกกระจาบนกหยัง
จักเพิ่นเอามาแต่ไสเนาะเราก็เลยแบบ แต่ว่าเพิ่นก็เยียบแซ่บจ้ะ
นก ครับเดี๋ยวสิเยอะดอก นกพิราบส่วนมากมันจะเป็นโรคตัว ก็เพิ่นจะบ่ค่อยกิน
เนาะ
แต่ว่านกกระจอกนี่
มันเป็นยาชนิดหนึ่งได้นกกระจอกเฮา
แซ่บ
อยู่ทางบ้านเจ้าของบ่หลายปานนี้เนาะ
บ่ค่อยมี
อืมบ่ค่อยมีอีหลี
นกจอก
อันนี้หลายคักเนาะ
กำลังคนนะ ดีมันเด่นก็เจ้าไปทอดดีดีก็พนักน้อยมาใส่
อืมเอาไปทอดกินแซ่บ
เจ้าไปใส่ด่างเอาไล่ด่างมันจะติดด่าง
ผัดเผ็ดก็จะกับผัดเผ็ดที่กันนกมันเนี่ย
เออเขาเจ้าผัดเผ็ดนี่ก็ผัดดี
ครับ
จ้ำน้ำตำบักหุ่งเจ้าของจับ
แล้วหลังมันว่าก็มันเข้ากันเนาะ
อ๋อปลาดุกกับ
ถูกไหม
อืมปลาดุกก็ต้องกินกับ ตำบักถั่วต้องเข้ากัน อิ่มแล้วเหรอ นายเตยอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แอปเปิลกับนายเตย ก็ไปก่อนเด้อจ้า ผักก็กินบ่หมดดอกจ้าก็ไปแช่ตู้เย็นไว้คือเก่าจ้า
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Apple Channel กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไป และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของ Apple Channel ด้วยจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับทุกคนครับผม